สวัสดีค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 393 แล้วนะคะ เรามาดูความก้าวหน้าของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ บริเวณแยกลำสาลีแล้วก็บางกะปินะคะ ซึ่งเป็นสถานีแยกลำสาลีแล้วก็สถานีบางกะปินั่นเองนะคะ ดิฉันก็ได้ถ่ายนะคะ ในหลาย ๆ อาทิตย์แล้วก็มาประมวลกันนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ แยกบางกะปิค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ใกล้ๆกับแยกบางกะปิ ซึ่งเป็นสถานี บางกะปินะคะ เราจะเห็นได้ว่า บริเวณนี้นะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเขากำลังก่อสร้างสกายวอล์กนะคะ โดยเชื่อมต่อจากสถานีบางกะปิ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ มายังหน้า เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเส้นทางในการก่อสร้างเนี่ยยาวมากนะคะ แล้วก็ตัวบริเวณของสถานีบางกะปิเนี่ยเขาก็กำลังก่อสร้างตัวที่เป็นสะพานลอยข้ามแยกอยู่นะคะ ตัวสะพานลอยที่จะเป็นฝั่งเข้าตัวสถานีบางกะปิทั้งซ้ายและขวานะคะ สถานีบางกะปิเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับห้างแมคโครนะคะ ห้างแมคโครตรงนี้ ตัวสีส้มๆอะค่ะ จะอยู่ ติดกับ ตลาดตะวันนานะคะ อยู่ฝั่งเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ถ้าเราเดินทางไปนะคะ ดิฉันก็ไปตอน กลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ถ้าเราไปถ่ายบริเวณใกล้ๆแยกบางกะปินะคะ ซึ่งเป็นสถานีบางกะปินั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าเขากำลังเร่งก่อสร้างตัวสะพานลอยที่จะ เป็น ทางที่เข้ามาสู่ตัวสถานีนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา แล้วก็บริเวณจุดตัดต่างๆนะคะ แล้วก็จุดที่จะเชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้านะคะ บริเวณนี้นะคะ การก่อสร้างก็ใช้ระยะเวลานานทีเดียวค่ะ เพราะว่าการดำเนินการตรงจุดนี้นะคะ ที่เป็นทางเชื่อมต่อนะคะ เขาก็ก่อสร้างเริ่มมาตั้งแต่ คือสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ดิฉันก็วนเวียนวนเวียนอยู่ บริเวณนี้นะคะ โดยถ่ายความก้าวหน้าของจุดนี้นะคะ หลายสัปดาห์แล้ว แต่ว่า สัปดาห์นี้ก็นำมาประมวล ภาพให้ทุกท่านชมกันนะคะ ในที่นี้นะคะ ในหลายสัปดาห์หมายความว่า ถ่ายสะสมเอาไว้นะคะ สัปดาห์ที่1แล้วก็สัปดาห์ที่2 สัปดาห์ที่3 แล้วก็สัปดาห์ที่4 สัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นสัปดาห์ที่4แล้วค่ะ ดิฉันก็เลยมาประมวลผลให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่าความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้เป็นสถานีบางกะปินะคะ อันนี้เห็นชัดๆเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ดิฉันก็ถ่ายตอนที่จะค่ำแล้วค่ะ ตอนเย็น มากๆนะคะ ตอนใกล้ๆค่ำนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยทางเนี้ยค่ะ ที่เขากำลังก่อสร้าง สะพานลอยข้ามแยกนะคะ แล้วก็สะพานลอยที่จะเข้าไปสู่ตัวสถานีนะคะ เชื่อมต่อทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาแล้วก็นะคะ ถัดมาก็เป็นสถานีแยกลำสาลีนะคะ ตรงนี้เป็นแยกลำสาลีนะคะ ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนรามคำแหงแล้วก็ถนนศรีนครินทร์นะคะ บริเวณนี้นะคะ โดยปกตินะคะ เป็นเส้นทางที่รถติดมากๆค่ะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แล้วก็ทางตรงกลางนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทางเส้นนี้นะคะ ถ้าไปตรงนะคะ จะไป บริเวณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็ไปทางพระรามเก้า แล้วก็ไปทางอนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวทางขวานะคะ ทางขวาก็จะไปแยกเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ก็คือไปห้างเดอะมอลล์บางกะปินั่นเอง ตรงนี้นะคะเขาก่อสร้างอาคารของรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งอยู่บริเวณแยกลำสาลีนะคะ อาคารรถไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นอาคารที่ทำการของพนักงานการไฟฟ้า แล้วก็เป็นออฟฟิศนะคะสำหรับดำเนินการต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้นะคะ เขาก่อสร้างเยอะทีเดียวค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้นะคะ นอกจากว่าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เป็นสถานีแยกลำสาลีแล้วนะคะ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และก็มีนบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มนี้นะคะ เขาก็ได้ดำเนินการนะคะ ก่อสร้างบ่อพักแล้วก็ท่อร้อยสายไฟฟ้านะคะ ใต้ดินนะคะ โดยเขาเริ่มก่อสร้างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาถึงวันที่ 18 ธันวานะคะ ก็เริ่มก่อสร้างโดยใช้เส้นทางของแยกพัฒนาการแยกลำสาลีนะคะ ในการก่อสร้างแล้วก็ในการร้อยท่อนะคะ ท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองนะคะ โดยเขาก็ก่อสร้างนะคะ ก่อสร้างในขณะที่เขาก่อสร้างดิฉันก็ได้ไปถ่ายมาส่วนหนึ่ง แต่ว่าหาภาพไม่เจอแล้วค่ะ ตอนเขาก่อสร้างเขาก็ขุดนะคะ บริเวณใต้ดินนะคะ ตรงแยก สวนสนนะคะ แล้วก็ ตรงแยกลำสาลีนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็นำ ท่อสายไฟฟ้าใต้ดิน ลงเข้าไปดำเนินการนะคะ ถ้าตรงส่วนนี้แล้วเสร็จอันนี้เป็นสถานี บางกะปิตอนกลางคืนนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ รู้สึกเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็คือวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2565 นะคะ ดิฉันไปถ่ายมาใหม่เมื่อวานนะคะ ตัวสถานีบางกะปิ นะคะ ตรงนี้ยามค่ำคืนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าความก้าวหน้าต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ที่ การดำเนินการนะคะ เขาก่อสร้างอยู่ตลอดเวลา เราจะเห็นได้ว่าเวลากลางคืนเนี่ย เขาก็ดำเนินการเร่งก่อสร้างนะคะ จะมีพนักงานขึ้นไปทำการก่อสร้างนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ทางเดินนะคะ แล้วก็ตัวสะพานลอยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าก็ก้าวหน้าไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าความก้าวหน้าต่างๆเนี่ย คนงานก่อสร้างก็ขึ้นไปทำการก่อสร้างในยามค่ำคืนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาก็ดำเนินการเชื่อม เหล็กบริเวณจุดต่างๆที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ดิฉันถ่ายให้ดูทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะคะ อีกไม่นานแล้วค่ะ เราก็จะได้ใช้บริการ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ในเส้นทางที่เราจะใช้สัญจรในเส้นทางบางกะปินะคะ ตัวนี้ก็เป็นสถานีบางกะปิ ถัดไปก็จะเป็นสถานีแยกลำสาลีนะคะ เราจะได้ใช้บริการนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่าง สถานีลาดพร้าวนะคะ จนไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรงนะคะ มีทั้งสิ้น 23 สถานี ตามที่ดิฉันได้ กล่าวไป ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มีสถานีอะไรบ้างเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ลาดพร้าวสำโรงนะคะ เดิมทีมีกำหนดการเริ่มก่อสร้างแต่ปี 2560 แต่เนื่องจากเกิดปัญหาความล่าช้าจากการส่งมอบที่ดินจึงทำให้ต้องเลื่อนการก่อสร้างนะคะ ออกมาจนถึงปี 2562 นะคะ ระยะทางทั้งสิ้นก็ 30.4 กิโลเมตรนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะคะ และ มีทั้งหมด 23 สถานีนะคะ เริ่มต้นที่สถานีลาดพร้าว แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรงนะคะ มีสถานีลาดพร้าวนะคะ สถานีที่ 2 ก็สถานีภาวนา สถานีที่ 3 สถานีโชคชัย 4 นะคะ สถานีที่ 4 สถานีลาดพร้าว 71 สถานีที่ 5 สถานีลาดพร้าว 83 สถานีที่ 6 สถานีมหาดไทย สถานีที่ 7 สถานีลาดพร้าว 101 สถานีที่ 8 สถานีบางกะปิ สถานีที่ 9 สถานีแยกลำสาลี สถานีที่ 10 นะคะ สถานีศรีกรีฑา สถานีที่ 11 สถานีหัวหมาก สถานีที่ 12 นะคะ สถานีกลันตันนะคะ สถานีที่ 13 สถานีศรีนุช สถานีที่ 14 สถานีศรีนครินทร์ 38 นะคะ สถานีที่ 15 สถานีสวนหลวงร9 สถานีที่ 16 นะคะ สถานีศรีอุดม สถานีที่ 17 สถานีศรีเอี่ยม สถานีที่ 18 สถานีศรีราซาน สถานีที่ 19 สถานีศรีแบริ่ง สถานีที่ 20 สถานีศรีด่าน สถานีที่ 21 สถานีศรีเทพา สถานีที่ 22 สถานีทิพวรรณ สถานีที่ 23 สถานีสำโรงนะคะ เราก็ได้รู้ว่ามีสถานีอะไรกันไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้คือความก้าวหน้าของสถานี แยกลำสาลีนะคะ ซึ่งมีที่ทำการของรถไฟฟ้า อาคารที่ทำการของรถไฟฟ้า บริเวณแยกลำสาลีด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าความก้าวหน้าต่างๆนะคะ ทั้งสองฟากมีความก้าวหน้าเยอะมากๆค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณที่ เป็นบริเวณทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะคะ ของถนนศรีนครินทร์นะคะ ที่มีความก้าวหน้านะคะ มี จุดก่อสร้างต่างๆนะคะ ที่เขาก่อสร้าง ดิฉันไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้จุดก่อสร้างตรงนี้คืออะไรนะคะ แต่ว่า พอไปดูความก้าวหน้าในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีความก้าวหน้า ขึ้นมานะคะ ก็มี สถานที่ก่อสร้างนะคะ ที่เป็นจุดตรงนี้เหมือนกับว่าบริเวณทางเดินนะคะ ที่เขาก่อสร้างนะคะ จะมีทั้งสองฟากนะคะ สองฝั่ง แล้วก็ ความก้าวหน้าของตัวสถานีนะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ที่เราจะได้ใช้เร็วๆนี้นะคะ ดิฉันไปทุกสัปดาห์ก็ถ่ายมาทุกสัปดาห์ แต่ว่าไม่ได้ประมวลนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาประมวลให้ดูนิดนึงนะคะ ว่ามีความก้าวหน้ามากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ อีกไม่นานนะคะ พวกเราก็คงจะได้ใช้ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเส้นนี้กันนะคะ อันนี้เป็น ตัว สถานีนะคะ ตอนกลางวันนะคะ อันนี้ก็ตอนที่นั่งรถนะคะ โดยสารก็จะถ่ายตัวสถานีแยกบางกะปินะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บริเวณด้านหน้าก็เป็นสถานีบางกะปิค่ะ ในตอนกลางวันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้ ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครมีบ้านหรือว่าที่พักอาศัยหรือที่ทำงานอยู่บริเวณนี้นะคะ อีกไม่นานเราก็คงได้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันแน่ๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
Love, I wanna be strong, strong.